แปรงสีฟัน Sparkle Ionic นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นแปรงสีฟันประจุลบนะคะ คือเวลาแปรงไปเนี่ยมันก็จะมีปล่อยประจุลบอย่างเงี้ยออกมาระหว่างเราแปรงฟันด้วย ซึ่งตัวประจุลบเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะกำจัดพวกคราบพลัคนะคะคราบแบคทีเรียต่างๆในปากเรา
อันนี้คือตัวแปรงของเขานะคะ ก็วิธีใช้เนี่ยคือกดเช็คตรงปุ่มนี้ก่อนนะคะ ถ้าขึ้นไฟสีแดงเนี่ยแปลว่ามันพร้อมใช้งานนะคะ ซึ่งตัวแบตเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็วิธีใช้ของอีกอย่างนึงเนี่ยคือเราจะต้องมือเปียกก่อนนั่นเองนะ ตอนนี้อุ้มมือเปียกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะอุ้มก็แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะมาเคี้ยวเจ้าตัวเม็ดสีย้อมฟันกันค่ะ พวกคราบต่างๆอะไรเงี้ยคือจะต่างจากแบบครั้งแรกที่อุ้มใช้เลยครั้งแรกอาจจะแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าแบบมันยังหลงเหลืออยู่ นี่เห็นได้ชัดเลยว่าแบบแทบจะไม่มีแล้วนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะขนแปรงเขาจะเป็นแบบ microfine นะคะเล็ก 0.01 มิลลิเมตรเลย คือฉันเวลาแปรงไปเนี่ยก็จะทำให้แบบว่าเข้าไปถึงซอกฟันต่างๆของเราได้ง่ายมาก สามารถเปลี่ยนหัวแปรงได้นะคะ เขามีหัวแปรง2แบบ ก็คือแบบที่อุ้มถืออยู่แบบนี้ อันนี้คือเป็นหัวแปรงเล็กนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือแบบนี้นะคะ เป็นหัวแปรงใหญ่นี่ให้ดูเลยว่าขนาดมันจะต่างกันมากๆนะคะ ตัวขนแปรงอันที่เป็นแบบหัวเล็กแบบนี้นะคะ คือเหมาะสำหรับคนที่ช่องปากแคบนะคะ ดัดฟันหรือว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 229 บาทนะคะ แล้วก็ตัวหัวแปรงใหญ่แบบนี้นี่อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ปากกว้างนะคะ หรือว่าผู้ชายนั่นเองเนาะซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ที่ 249 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Tops Watsons Boots EVEANDBOY นะคะ หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะหรือว่าจะแบบอยากออนไลน์อะไรเงี้ยก็สามารถซื้อได้ที่ Shopee นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ สามารถจิ้มกดสั่งได้เลยค่ะ